รายงานผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไตรมาสที่ หนึ่ง สอง บุคลากร กศน.ตำบลโนนสะอาด หนึ่ง นางเกษรัตน์ ภูกิ่งเงิน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอห้วยเม็ก สอง นางสาวสุภาวดีมาตรา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สาม นายสมเกียรติภูสุดสูง ครูอาสาสมัคร สี่ นางอัมพรรัตนแสง ครูกศน.ประจำตำบลโนนสะอาด และ ห้า นางสาวจิราพัฒน์พลก้า ครูกศน.ประจำตำบลโนนสะอาด การศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวนนักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน สามสิบเก้า คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน แปดสิบเอ็ด คน จำนวนนักศึกษาที่เข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ เอ็นเน็ต คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนปฏิบัติการ กศน.อำเภอห้วยเม็ก ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง สื่อหนังสือเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการจิตอาสาพัฒนากศน.ตำบล เป้าหมาย สิบห้า คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการกศน.งามตาประชาชื่นใจ เป้าหมาย หนึ่งแห่ง ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการปฐมนิเทศนักศึกษาประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอบวัดผลสัมฤทธิ์ระหว่างภาคเรียนของนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย สอบวัดผลและประเมินผลปลายภาคเรียน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย ยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ เป้าหมาย ยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการพัฒนาวิชาการเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา เป้าหมาย สี่สิบห้า คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการรู้ไว รู้ทัน ป้องกันโควิด สิบเก้า เป้าหมาย เจ็ด คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการอบรมคุณธรรมนำชีวิต เป้าหมาย ยี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการจัดการศึกษาสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ เป้าหมาย สี่สิบ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคม โครงการการจัดกระบวนการเรียนรู้บริหารขยะในครัวเรือน เป้าหมาย สี่ คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมการเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เป้าหมาย สาม คน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กศน.ตำบลโนนสะอาด จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน แบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทอผ้าพื้นเมือง หลักสูตรการออกแบบบรรจุภัณฑ์ การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนระยะสั้น กศน.ตำบลโนนสะอาด จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้น หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการทำเจลล้างมือ นโยบายเร่งด่วน กิจกรรมภาษาต่างประเทศ เพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรการค้าขาย ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย กิจกรรมศูนย์ดิจิทัลชุมชน โครงการอบรมการใช้ดิจิทัลในชุมชน ทำได้คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย งานอื่นๆ ร่วมกับภาคีเครือข่าย กศน.ตำบลโนนสะอาด ได้นำนักศึกษากศน.กลุ่มอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี เข้ารับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ ณ โรงเรียนอนุบาลชุลีพร ตำบลห้วยเม็ก อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ กิจกรรม จิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณหนองบ้านหนองกรุงไทย ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ร่วมโครงการ สคส ศึกษาธิการส่งความสุขให้น้อง ปีที่ สาม กศน กาฬสินธุ์ ณ โรงเรียนบ้านท่างาม รู้คน รู้งาน สร้างสรรค์พัฒนา แก้ปัญหาชุมชน สร้างคนมีคุณธรรม นำการศึกษาตลอดชีวิต